ในหนังสือ Harvard ของคุณเหวยซิวอิงมีประโยคหนึ่งที่ผมจำได้ขึ้นใจก็คือ ความโชคร้ายคือมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดของชีวิต ความล้มเหลวนั้นสอนอะไรเราได้มหาศาล เพราะในชีวิตจริงเวลาเราประสบความสำเร็จ เราจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันถูก และเราจะไม่ค่อยได้เรียนรู้อะไรจากมัน แต่เมื่อใดก็ตามที่เราล้มเหลว อีโก้เราจะถูกทำลาย เราจะเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราเคยรู้นั้นมันผิด และเรื่องจริงที่สำคัญในชีวิตของพวกเราทุกคนก็คือ เราทุกคนต้องเจอกับความโชคร้าย แน่ๆ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ในชีวิตของเราจะต้องเจอกับความล้มเหลว แน่ๆ แต่สิ่งที่แบ่งแยกคนที่สำเร็จกับคนที่ล้มเหลวจริง ๆ ก็คือ มุมมองที่มีต่อความโชคร้ายหรือความล้มเหลวครับ หากใครก็ตามที่พบเจอกับความล้มเหลว แล้วชี้นิ้วไปโทษคนอื่น โทษระบบ โทษเศรษฐกิจ โทษสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของตัวเอง ชีวิตเขาก็ต้องเจอกับโชคร้ายในท้ายที่สุด แต่ถ้าเรามองความโชคร้ายเป็นบันไดต่อยอดไปสู่ความสำเร็จ ความโชคร้ายนั้นจะกลายเป็นบทเรียนที่ดีที่สุดในชีวิตเสมอครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังที่นั่งฟังกันจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม LIVE&LEARN Podcast กดสั่นกระดิ่งถ้าอยากได้ยินเสียงผมบ่อยๆ และพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ